หน้าฝนแบบนี้หน่อไม้ก็ออกหลายหลาย พี่น้องมีวิธีการถนอมอาหารแบบใดให้หน่อไม้ของเฮากินได้เป็นปีแน่เนาะจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้ามื้อนี้แม่อันดามีวิธีการถนอมอาหารมาฝากพี่ฝากน้องสำหรับการถนอมอาหารที่แม่อันดาเว้าถึงนี้ก็จะเป็นการเฮ็ดหน่อไม้อัดถุงเนาะค่ะสำหรับการเฮ็ดหน่อไม้อัดถุงนี้ก็จะเป็นการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งก็สามารถเฮ็ดให้หน่อไม้ที่เฮาเฮ็ดไว้นี่กินได้เป็นปีเลยเนาะจ้า มาค่ะต่อไปแม่อันดาก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดหน่อไม้อัดถุงของแม่อันดาเลยเนาะจ้า ขั้นตอนแรกเลยนั้นแม่อันดาก็สิเอาหน่อไม้ที่เฮาได้มามาปอกเปลือกเตรียมไว้สำหรับหน่อไม้ที่แม่อันดาสิเฮ็ดมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณหนึ่งกระสอบ กระสอบที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็สิเป็นกระสอบกระเทียมเนาะค่ะ นี่จ้ะพี่น้องหน่อไม้ที่แม่อันดาปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้เลยเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาปอกเปลือกหน่อไม้เสร็จแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเติมน้ำเปล่าลงไป เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิปิดฝาถิ่มไว้สำหรับฝาที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่เป็นฝาโอ่งมังกรเนาะค่ะพี่น้อง ในระหว่างที่เฮาท่าให้น้ำของเฮาร้อน ต่อไปเฮาก็สิไปล้างหน่อไม้เตรียมไว้สำหรับการล้างหน่อไม้ของแม่อันดานั้นแม่อันดาก็สิล้างทั้งหมดประมาณสองน้ำนี่ค่ะพี่น้องหน่อไม้ที่เฮาล้างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็สิประมาณนี้เลยเนาะจ้าเพราะแต่ว่าเฮาล้างหน่อไม้ของเฮาสะอาดเรียบร้อยแล้วน้ำของเฮาก็เริ่มร้อนได้ที่แล้วแม่อันดาก็สิเอาหน่อไม้ที่เฮาล้างไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิต้มทิ้งไว้ถ้าให้หน่อไม้ของเฮาเป็นสีเหลืองอ่อนสำหรับการต้มของแม่อันดานั้นแม่อันดาก็สิใส่ไฟแรงเลยเนาะค่ะพี่น้องเพราะแต่ว่าเฮาใส่หน่อไม้ของเฮาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วต่อไปแม่อันดาก็สิปิดฝาต้มทิ้งไว้สำหรับเวลาที่ใส่ในการต้มของแม่อันดานั้นแม่อันดาก็สิต้มทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าสามสิบนาทีเพราะแต่ว่าแม่อันดาต้มหน่อไม้เสร็จแล้วต่อไปแม่อันดาก็สิตักขึ้นมาใส่ซึ้งพักไว้การเฮ็ดหน่อไม้อัดถุงนั้นเฮาก็สิบ่ได้ต้มจนว่าหน่อไม้ของเฮาสุกเนาะค่ะแม่อันดาก็สิต้มแค่ให้มันเป็นสีเหลืองอ่อนก็พอเพราะแต่ว่าเฮาตักหน่อไม้ออกมาจนว่าเบิดแล้วต่อไปเฮาก็สิไปแพ็คกันเลยค่ะสำหรับอุปกรณ์ในการแพ็คของแม่อันดานั้นก็จะมีถุงร่อนเบอร์แปดคูณสิบสอง เก้าคูณสิบสี่แล้วก็สิมีหนังยางเนาะค่ะในส่วนของถุงร่อนเบอร์แปดคูณสิบสองนั้นแม่อันดาก็สิเอาไปใส่หน่อไม้ที่ว่ามันมีชิ้นน้อยเนาะค่ะส่วนเบอร์เก้าคูณสิบสี่นั้นแม่อันดาก็สิไปใส่หน่อไม้ที่ว่ามันยาวหรือว่าหน่อใหญ่นั่นเอง การที่เฮาสิเอาหน่อไม้มาใส่ถุงร้อนนั่นเฮาก็บ่ต้องท่าให้หน่อไม้มันเย็นเด้อค่ะพี่น้องเฮาก็ต้องใส่ตอนที่ว่าหน่อไม้มันร้อนๆเลยเนาะจ้าคันแม่นว่าหน่อไม้ของเฮามันเย็นนั่นมันก็จะเฮ็ดให้เฮาซีลสุญญากาศบ่ได้เนาะจ้าพี่น้องพอแต่ว่าแม่อันดาเอาหน่อไม้ใส่ถุงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอาจุ่มลงไปในน้ำที่เฮาเตรียมไว้หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิไล่อากาศออกให้มันหมดพอแต่ว่าเฮาไล่อากาศออกมาจนว่าเบิดแล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอาหนังยางมัดให้มันแน่นสำหรับขั้นตอนนี้เฮาต้องระวังเด้อค่ะพี่น้องอย่าให้น้ำมันเข้าในปากถุงคันแม่นว่าน้ำเข้าปากถุงนั้นมันก็จะเฮ็ดให้หน่อไม้ของเฮาขึ้นราสำหรับวิธีนี้ก็จะเอิ้นว่าเป็นการซีลสุญญากาศเนาะค่ะพี่น้องเป็นการซีลโดยมือเฮาบ่ต้องใช้เครื่องใดๆเลยเนาะค่ะนี่ค่ะพี่น้องหน่อไม้ที่ว่าแม่อันดาซีลสุญญากาศเสร็จแล้วหน้าตาออกมาก็สิเป็นประมาณนี้เลยเนาะจ้าหลังจากที่ว่าแม่อันดาซีลสุญญากาศเสร็จแล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอาถุงห่อนซ้อนลงไปอีกชั้นหนึ่งแล้วแม่อันดาก็สิมัดให้มันแน่นสำหรับขั้นตอนนี้เฮาก็บ่ต้องไล่ลมเด้อค่ะพี่น้องเฮาก็สามารถซ้อนใส่ลงไปแล้วเฮาก็สิมัดได้เลยเนาะจ้าสำหรับการเฮ็ดหน่อไม้อัดถุงนั้นสามารถเฮ็ดได้หลายวิธีนอกจากเฮาจะเอาหน่อไม้มาต้มแล้วนั้นเฮาสามารถเอาไปนึ่งหรือว่าสิเอาไปเผาเสร็จแล้วเฮาก็สิเอามาซีลคือกันเนาะค่ะพี่น้องอันนี้เองแม่อันดาก็มัดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะมาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าหน่อไม้กระสอบหนึ่งนี่มันจะได้จักถุงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเฮาได้ทั้งเบิดประมาณเจ็ดถุงเนาะค่ะพี่น้องคันแม่นว่าแม่อันดาจะนับเฉพาะหน่อที่ว่ามันงามๆก็สิได้ทั้งเบิดประมาณหกถุงเนาะค่ะส่วนอีกถุงนึงนั่นมันก็จะเป็นเศษเนาะค่ะพี่น้องแม่อันดาก็จะตัดเอาส่วนเขาเอิ้นอีหยังพี่น้องขาหน่อไม้ติจ้ะพอดีว่ามันยังอ่อนๆอยู่เนาะจ้ะแม่อันดาก็เลยสิตัดเอานำบัดยามที่ว่าแม่อันดาสิเอามาเฮ็ดกินแม่อันดาก็สิมักหั่นให้มันเป็นคือจั่งวงล้อแหมค่ะพี่น้องพอแต่ว่าแม่อันดาแพ็คสุญญากาศแล้วก็ซ้อนถุงอีกชั้นหนึ่งแล้วแม่อันดาก็สิเอาเชือกมามัดให้มันเป็นคู่แบบนี้เลยเนาะจ้ามันจะได้ห้อยง่ายหลังจากที่เฮามัดเชือกเสร็จแล้วแม่อันดาก็สิเอามาห้อยเก็บไว้แบบนี้เลยเนาะจ้าสำหรับการเก็บของเฮานั้นแม่อันดาก็สิเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องปกติเนาะค่ะบ่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นใดๆเลยจ้าเป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้องเคล็ดลับในการเฮ็ดหน่อไม้อัดถุงของแม่อันดาเป็นตาเฮ็ดยากบ่จ้าคันแม่นว่าพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้หน่อไม้กินได้เป็นปีแม่อันดาขอแนะนำให้พี่น้องเฮ็ดตามคลิปนี้ได้เลยเนาะจ้าเอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อนจั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ